ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะฮะจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมนะรักษาส้วมทุกอาการนะโอเค วันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานตรวจเช็คนะหรือถอนแก้ไขนะปัญหาที่เจอคือ 1 ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะฮะ2เวลากด flush ชักโครกเนี่ยน้ำนะฮะจะรั่วซึมมาบริเวณขอบโถ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นแบบไหนยังไงนะโอเค นี่เห็นไหมฮะจะสังเกตเห็นน้ำคราบเหลืองๆซึมออกมาตามขอบโถชักโครกตอนที่เรากด flush นะเดี๋ยวดูกันนะครับ กดแล้วปล่อย เห็นไหมฮะจะสังเกตเห็นน้ำเนี่ยซึมออกมา เห็นไหมฮะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการรื้อถอนตรวจเช็คดูว่าการติดตั้งถูกต้องตามหลักวิธีการไหมนะฮะแล้วก็ใส่อุปกรณ์ถูกต้องหรือเปล่าวางตรง center ท่อน้ำทิ้ง4นิ้วที่พื้นไหมนะฮะมีการบากสกัดพื้นด้วยหรือไม่นะเดี๋ยวจะทำการรื้อออกมาตรวจเช็คพร้อมกับแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรและแก้ไขแบบไหนยังไงนะฮะปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นกับน้ำรั่วซึมขอบโถขณะกด flush ใช้งานนะครับเดี๋ยวดูกันครับ ครับหลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมานะสิ่งที่เราเจอคือนี่นะฮะ สาเหตุที่น้ำรั่วซึมขอบโถตอนกด flush ก็คือว่านะการวางเดือยเซรามิกกับไอตัวหน้าแปลนเนี่ยมันไม่ตรงนะฮะ เห็นไหมฮะมันไม่ตรง center ระหว่างกันพอกดปุ๊บน้ำก็เลยรั่วซึมตามขอบออกมาด้านข้างโถขอบโถนะ ไม่ตรงเพราะอะไรนะเพราะว่านะ ระยะท่อน้ำทิ้งชักโครกนะฮะ ระยะท่อหน้างานจริงๆนะ อยู่ที่ 32 เซนถึง 32 เซนครึ่งฮะพอ 32 เซนครึ่งเนี่ย ถ้าเราวางเดือยเซรามิกตรงโถตรง center เนี่ยมันจะห่างผนัง 2 ถึง 3 เซนนะฮะคราวนี้นะฮะช่างติดตั้งเขา ต้องการให้แทงหม้อน้ำเนี่ย ชิดผนังนะแต่ว่าดันชักโครกกลับพอดันกลับเนี่ยตัวโถมันจะถอยหลังมันก็เลยไม่ตรง center ท่อน้ำทิ้งก็เลยเป็นเหตุให้น้ำรั่วซึมออกมานะโอเคคราวนี้นะฮะแนวทางการแก้ไขนะฮะเราก็จะเคลียร์หน้างานตรงนี้ออกเคลียร์ให้หมดนะฮะแล้วก็ ทำการ mark ตำแหน่งตีเส้น center ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวขวางนะฮะแล้วก็วางเดือยเซรามิกชักโครกเนี่ย ให้มันตรง center กลางของท่อ4นิ้วที่พื้นก็คือต้องให้ตรง center นะถ้าไม่ตรง center ปัญหาเดิมกลิ่นกับรั่วซึมนะฮะพอเราวางตรง center เนี่ยระยะแท้งหม้อน้ำนะมันก็จะห่างผนังอยู่ 2-3 เซนตามระยะของท่อน้ำทิ้งที่พื้นก็คือ 32 33 เซนครึ่งโดยประมาณนะอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและก็ ดีที่สุดนะฮะก็คือวางให้ตรง center เท่านั้นนะฮะกรณีที่ระยะไม่ถึง 30.5 ถ้าวางไม่ตรงน้ำก็รั่วมีกลิ่นเหมือนกัน ถ้าเกิน 30.5 วางไม่ตรงน้ำรั่วมีกลิ่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องวางนะเดือยเซรามิกเนี่ยให้ตรง center ท่อนำทิ้ง 4 นิ้วเท่านั้นนะกรณีที่ระยะไม่ได้ 30.5 นะเราสามารถที่จะแก้ไขนะด้วยการทำผ่าพื้นสกัดใส่ท่อเยื้องศูนย์ตามขนาดระยะที่หายไปได้นะ ก็เยื้องศูนย์ก็เหมือนที่ผมลงหลายๆคลิปนั่นแหละคือท่อเยื้องศูนย์นะจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นน้ำรั่วซึมขอบโถและน้ำรั่วซึมลงฝ้าได้แบบ 100% แน่นอนนะครับโอเคขอบคุณครับสวยงามจบได้แล้วเคสนี้ขอบคุณครับ